สัปดาห์ที่แล้วอาหารที่ผมกินผ่านมาก็ปกตินะครับ เวย์ก็พยายามเลือกน้ำตาลที่น้อย ซุกี้ก็กินร้านเดิมๆนะครับ ไม่ใส่น้ำมัน ซุกี้น้ำ ซุกี้แห้ง ก็กินทะเลบ้างหมูบ้างไก่บ้างก็ปนๆกันไปนะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมากมายนะครับ ผมอยากรู้ว่าหลังจากผมออกกำลังกายหนักๆ1วันเนี่ยวิ่งไป100กิโลเนี่ยน้ำหนักผมจะลงกี่กิโล เพราะฉะนั้นผมจะให้ดูอาหารที่ผมกินก่อนนะฮะ ร้านนี้ผมก็กินซุกี้ตลอดเห็นไหมฮะ แทบจะไม่มีน้ำมันเลยเขาผัดน้ำเปล่าให้เลย ข้าวก็กินปกติ ปกติกินกับข้าวก็ไม่เอาน้ำอยู่แล้วนะครับ ข้าวราดแกงธรรมดาก็ไม่มีน้ำกินผัดผักเห็นไหมผัดถั่วงอกเต้าหู้ไข่ต้มอะไรอย่างเงี้ยก็กินอย่างนี้เป็นปกตินะแทบจะไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากมายอันนี้ก็ของนักเรียนนะครับนักเรียนก็กินคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ตอนเช้าผมโดนน้องแมวปลุกนะฮะหิวข้าวหิวข้าวเรียกเราก็เลยต้องจัดสักหน่อย เพราะตัวนี้มันร้องเสียงดังไงนะครับ เราก็เลยหามุมให้อาหารหน่อยอาจจะวางกับพื้นนิดนึงนะครับ แต่น้องก็น่าจะพอใจนะครับ ไม่หันหน้ามาคุยกับผมเลยนะครับ ตอนเช้าตื่นประมาณสักเกือบเกือบ9โมงไหม8:15นะครับ ก็คิดอยู่ว่าจะออกกำลังกายดีไหมนะครับ ดูจากบรรยากาศฟิตเนสแล้ว แล้วก็เงียบสงัดนะครับ วันจันทร์เราก็พักไปแล้ว วันอังคารก็เดี๋ยวกลางคืนค่อยว่ากัน ตอนนี้พักก่อน ชั่งน้ำหนักดูซินะครับ ของเดิมประมาณ 80 79 นะครับ ตอนนี้เหลือ 79.6 ไม่มีผลอะไรกับการวิ่งทั้งนั้น น้ำหนักไม่ลง เพราะฉะนั้นออกกำลังกายหนักๆวันเดียวช่วยไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำอะไรสม่ำเสมอนะครับ หาอะไรใส่บาตรดีกว่า ทำบุญก่อนจิตใจจะได้ผ่องใสนะครับ จะได้ไม่หมกมุ่น จะได้ไม่ต้องเครียดอะไรมากมายกับน้ำหนักกับรูปร่าง ออกกำลังกายให้มีความสุขไป หลังจากนี้ก็ไม่มีงานวิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุมอาหารกันแบบไม่ต้องเครียด ไม่ต้องซ้อมหนักมากนะครับ นี่ก็ใส่บาตรนิดนึง เมนูที่ผมใส่เป็นผัดเปรี้ยวหวานนะครับ ก็ดูสภาพผมนิดนึงนะครับ ตื่นเช้ามายังไม่ได้ทานอะไรเลยครับ ขนาดชั่งน้ำหนักตอนท้องว่างนะเนี่ย <coughs> ยังเท่าเดิมเลยครับ ไม่รู้หนักอะไรนะฮะ แน่นไปหมดเลยตอนนี้ร่างกาย แต่รู้สึกว่าผมชอบรูปร่างแบบนี้นะ ผมเคย 80 มารอบนึงแล้วก็เพลมาก ตอนนี้มันแน่นไปหมดเลยฮะ มันแข็งแรง มันกระฉับกระเฉงแล้วมันก็ค่อนข้างแบบร่างกายต้องการแรงปะทะนะฮะ เล่นกีฬาได้หมดเลยนะฮะ ถ้าลดกว่านี้อีกสัก5โลผมก็จะตัวบางเลย เป็นนายแบบเลยนะครับ แต่ยังไม่พร้อมเลยฮะ ยังไม่พร้อมที่จะคุมอาหารเลยนะครับ เมื่อกี้ก็เดินไปซื้ออกไก่มาหนึ่ง เป็นไงฮะ อกไก่อะไร อกไก่ทอดหาดใหญ่จ้า นะครับ กินก่อนละกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทำบุญใส่บาตรนิดนึงนะ ถ้า 8:30 ขึ้นไปเนี่ย ก็จะมีอยู่ร้านเดียวที่ใส่บาตรได้ <coughs> นะครับ ถ้าช่วงเช้าเนี่ยจะมีประมาณ 3-4 ร้านเลย เราสามารถใส่บาตรพระได้ประมาณแบบเกิน 3-4 รูปเลย แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วเหลือรูปเดียวละนะครับ ทุกคนก็มาทำบุญด้วยกันเห็นไหม พี่วุงพี่วินมาหมดแม่บ้าน ทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ตื่นเช้าเนี่ยมาทำบุญดีกว่า ใส่บาตรดีกว่า การทำบุญทำทานเนี่ยก็เป็นการเสียสละหรือว่าการ สละทรัพย์เบื้องต้นนะครับ การให้นี่เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ทานศีลภาวนา ลองฝึกดูง่ายมากนะครับ เพื่อนสนิทเราก็ได้นะครับ ลุงข้างบ้านรปภ.เราลองเป็น ผู้ให้ดูทำบ่อยๆแล้วจิตใจเราจะค่อนข้างขัดเกลาไปเรื่อยๆนะครับ มันช่วยได้เหมือนกันนะ ปกติผมไม่เข้าวัดเลยนะ นี่ผมจะบอกเลยตั้งแต่มัธยมเนี่ย เวลาแม่พาเข้าวัดเนี่ยผมแบบร้อนมากอยู่ในโบสถ์ก็คือแบบอึดอัดแบบในใจนะแบบแม่พามาทำไมวะเนี่ยไม่ค่อยชอบเลย แต่พอโตขึ้นมาพอเริ่มทำงาน พอมาใช้ชีวิตโอ้โหมันบอกไม่ถูกเหมือนกันนะครับผมชอบนะครับ รู้สึกเราได้เห็นแบบ สิ่งที่เราอยากทำอยากเป็นไม่มีใครบังคับเราเราเป็นนายตัวเอง นะครับ เราทำงานกี่โมงก็ได้ ตื่นกี่โมงก็ยังได้เลยจะออกกำลังกายตอนไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ที่เราทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมก็ตอนเช้าผมใส่บาตรเสร็จผมก็ เตรียมอาหารนะครับ ซื้อไข่พะโล้มา3ลูกไม่เอาน้ำเอาเต้าหู้แล้วก็อกไก่ข้าวหอมมะลิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปกิน นะครับร้านประจำร้านแกงใต้เหมือนเดิม นะครับอันนี้คือภารกิจง่ายๆยังไม่พร้อมจะออกกำลังกายเหมือนกันเดี๋ยวดูตอนเย็นว่าจะเล่นหรือเปล่า นะครับใช้ชีวิตแบบ balance นะไม่ต้องเครียดมากนะครับเราวิ่งมาเหนื่อยถูกไหมเราวิ่งมา17ชั่วโมงมั้งเกือบ17ชั่วโมงนะฮะโอ้โห100โลนะ cover กี่วันเนี่ยเหมือนถ้าวิ่งแบบวันละ10โลก็กี่วันนะ10วันนะครับโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นเราก็ให้เวลาร่างกายได้พักผ่อนบ้างนะครับทำอะไรที่อยากทำบ้างนะจักรยานคู่ใจผมเป็นไงฮะ นี่ฮะโอ้โห เอาแค่นี้เลยง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมก็ นอนนะครับดูหนังแล้วก็ไปทำงานต่อนะครับสอนถึงเย็นๆแล้วค่อยออกกำลังกายหรือเปล่าค่อยว่ากันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับกับการทำงานยิ้มเยอะๆครับ